กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม VPJKM นั่นเอง ซึ่งคลิปที่แล้วเป็นคลิปที่เสียงเบามาก วันนี้ก็จะมาเล่นต่อจากคลิปที่แล้วเลย Wrestling Empire นั่นเอง นั่นแหละ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นโหมด Booking Career แล้วกันนะ Career นะ จะเป็นโหมดที่เราจะเป็นผู้จัดการนะ ผู้จัดการมวยปล้ำนั่นเอง หรือเปล่าวะ เออ ก็น่าจะใช่แหละครับ เราอยู่ในทีมอะไรออนไลน์สักอย่างอ่านไม่ออกครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นแมตช์หนึ่งเนาะ เราเลือกเป็นตัว เราเลือกเป็นเคนแล้วกัน นี่ คาเบีย สู้กับแรนดี้ออตัน เดี๋ยวเอาสนามใหม่ก่อน ผมไม่ชอบสนามกรงเนี่ย ไม่ค่อยชอบอะ เอากรงออก กรงออกยังไงวะ กรงออกตรงไหนวะ เอาไง ไป ครับ ไป เลือกเคนเลย มาแล้ว และโลลี่อวีซอม ไป คาเบิล มากับทอมสโตนะครับ อ้าว อยู่ดีครับรูปเฉยเลย จับแรนดี้ออตัน ทุ่มลงไป ต่อย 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 รัว นี่ บิ๊กโบ๊ท แล้วก็จับคอทุ่มลงไป แล้วก็กดแบร์ฮัก เอาไม่ให้ ชึบ กดทุ่มลงไป แล้วมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาสนามทำไมวะเนี่ย คนเขาปั้มกันอยู่ แล้วก็กดจับกดครับ ชึบอ้าวโดนล็อกครับแรนดี้ออตันล็อกล็อกเคนเอาปล่อยได้ ปล่อยได้มานะครับ แล้วก็จับเสียบแล้วก็ทุ่มลงไป power bomb ครับ แล้วก็ spear แล้วก็จับกดครับ กรรมการมาครับ กรรมการ ถู โอ้โห ยังไม่ได้ยังได้สองอยู่ครับ ยังได้สองอยู่ อ้าว แล้วลงไปทำไมครับ ลงไปทำไมเคน ตอนนี้แรนดี้ออตันเหนื่อยมาก อุ้ย อุ้ย จับไม่โดนเลยครับ โอ้โห นี่จับ จับล็อก แล้วก็ทุ่มลงไป แล้วก็จับ chokeslam ได้เวลา ใช้ท่า Tombstone
One, two,
วิ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เคนเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง โอเค ได้3ดาวครึ่งครึ่งครับ เออ เฮ้ย ทำไมท่านผู้ชมเขาโห่กันอะ ทำไมคนดูเขาโห่กัน ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มันมีเท่านี้แหละ หรือว่าจะเอาอีกแมตช์หนึ่งได้ครับ เอาอีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน เอาเป็น Wrestling Career แล้วกัน JONN SIGMA ครับ กลับมาอีกแล้ว JONN SIGMA ไป เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ เข้ามาแล้วครับ พอดีลืมอัดมา ไป ชึบ อ้าว หลบได้ครับ JONN SIGMA หลบได้ ชึบ แล้วก็จับ ทุ่ม power bomb แล้วก็ ยกขึ้นไป ยกขึ้นไป อ้าว แล้วก็ อะไรบูลด็อกอะไรสักอย่างครับ ท่านี้ จำชื่อไม่ค่อยได้ละ แล้วก็ยกขึ้นไปทุ่มเลย แล้วก็ยก จับล็อก อ้าว ไม่ได้ครับ จับล็อก FT5 ไม่ได้ อ้าว จับล็อกขาครับ ล็อกขา ล็อกขาไปเลยครับ ล็อกขา ดูสิครับว่าเขาจะยอมแพ้หรือเปล่า ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกนะ JONN SIGMA มัน Sigma แล้ว คลิปนี้ขอเสียงดังๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนคลิปที่แล้วเนาะ อ้าว ได้เวลาใส่ท่าไม้ตาย ชึบ แล้วก็ปื๊บลงไป ไม่รู้ชื่อท่าเหมือนกันนะ
One, two, three.
เรียบร้อยครับ มาอีกคนหนึ่งแล้ว โอเคมา เราจับทีเผลอ ทุ่มลงไป ก็จับกด ไม่ใช่ จับล็อกคอ ล็อกทางไข่ด้วยครับ ครับเขาจะยอมแพ้ไหม เอากลับมาล็อกคอแทนครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เขาจะไหวหรือเปล่านะครับ ไหวหรือเปล่า โอ้ย เอาต่อยใคร คนที่แพ้ไปเมื่อกี้ครับ เข้ามาต่อยผมก่อน ไป แล้วก็จับ ขึ้นไป ขึ้นบาร์ แล้วก็ทุ่มลงไปครับ เป็นท่าอะไรไม่ค่อยรู้เหมือนกัน ต่อไป จับท่าต่อยหน้าไปทีนึงครับ แล้วต่ออีก ต่อยหน้าอีกทีนึง แล้วก็ใส่เป็นม้วนตัว ชึบ แล้วก็จับทุ่มลงไป หวาน ทู จุย เรียบร้อยครับ มาอีกคนหนึ่งแล้ว ชื่อแคคเกอร์หรือเปล่า มาแล้ว แล้วก็ใส่ อุ้ย ชึบ นี่ จับ F5 ครับ F5 FT5 อ้าว ไม่ได้ครับ อุ้ย อุ้ย อ๋อ อุ้ย อย่านะ ชึบ อุ้ย JONN SIGMA ไม่ยอมอยู่แล้ว ทุ่มลงไปเลย โอ้ มาแป๊บเดียวหน้าแหกแล้วครับคนนี้ แล้วก็ใส่เฮอริเคน ชื่อท่านี้บอกว่าเฮอริเคน ไป อุ้ย ต่อย ต่อย อุ้ย ต่อย มันต่อยกลับมา อุ้ย ทุ่มลงไปครับ โอ้ย โอ้ย อย่าทำ JONN SIGMA แล้วนะ ทุ่มมาอีกรอบครับ แล้วก็ใส่ อุ้ย ไม่ได้ โดน reverse กลับ อุ้ย โอ้ย โดน โดน อุ้ย ไปเลย เอาไม่ลงสนามอีก ทำไมชอบพูดว่าสนามมันคือเวที อุ้ย JONN SIGMA เราไหวไหมเนี่ย จับขามันลงไว้ เออ จับ FT5 FT5 เออ สวย โอ้ ไม่ได้อีก โอ้ มึงจะโหดกว่าฮุกเคอร์นั่นไม่ได้นะเว้ย อ๋อ พลังเราน่าจะไม่เหลือเองนะครับ มันเลย กากไปหน่อย ล็อกไปแล้ว ได้เวลาใส่ท่าครับ ปึ๊บ ใส่ท่าต่อไปเลย หมั่นไส้ว่ะ กูขอต่อยหน้ามึงทีดิ นี่ไง ต่อยหน้ามึงทีนึง กูเอาสองทีด้วยมา ต่อยไปอีกครั้ง ใส่ท่าไม้ตาย เหวี่ยงไปแล้วก็จับทุ่มลงไปครับ
One, two, three.
เย้ JONN SIGMA เป็นฝ่ายชนะนะครับผม แล้วก็JONN SIGMA ก็บ่นพึมพำนะไม่รู้ครับ นี่โชว์กล้ามไปทีนึงครับ ว้าคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ แล้วก็บ๊ายบายนะครับทุกคน มีประมาณนี้แหละ วันนี้มาเล่นสองแมปเลย แล้วทำไมกูไม่ได้ตังค์อีกแล้ววะเนี่ย เป็นอะไรอีJONN SIGMA โอ้บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย อุ้ย คลิป 10 นาทีแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน